ครับช่วงต่อจากนี้ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลา มารับชมรับฟังบทเพลงสนุกเร้าใจ
ในช่วงนี้ครับท่านผู้มีเกียรติพร้อมแล้วหรือยังที่จะพบกับความสุขความบันเทิงด้านหน้าเวทีพร้อมไหมครับในช่วงนี้ครับส่งมอบความสุขด้านหน้าเวที
อ้าว ฟังครับ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องให้ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอายจะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน
อายแพ้เขาหรือใจเจ้าลำเมีย จึงเป็นได้เพียงคนเทแค่น้องแค่ชั่วคราว บืนใส่สุดขีดยังเทียบบ่ติดคนไม่ยางเขาคนครองแชมป์หัวใจเจ้า คือสิแม่นเขา แท้แท้
สกัดดาวยั่วจ้ะ วู้ชะ เจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงักให้ชีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอนหน้ากลับไปเจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงักต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าจะเสียแฟนไปใช่ไม่ได้นะ คบคบกันมานานไม่ยังไม่ใช่ยามสะทุนรักและชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักรักเธอจะเกินทอดใจทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแซกไปเป็นเดือนเคลื่อนเคลื่อนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้นไปไหนเธอจะก็ยอมพอคุณขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ
มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวข้าไทยไปเมื่อเดือนเก้าจังสุขสะข่าวกลับมา ทำไม
ตัวมีหัวตาลายเหลืองไอ้โดนใจหน้าไหนหน้ามองหน้าลองหน้าชิมจิ้มมาเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จิ้มอ้าวไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มอ้าวไม่กินก็จิ้มเออชอบกินชอบกินสับปะรด
ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงมากมายใครมารอฉันเพียงต้องการจะขอ ใช้คำดีๆสักคำ แม้ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามแม้ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ
ยิ้มยิ้มละหนวดติงงึกงึก เห็นแล้วคึกคึกไปฮอดตีหา ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ใส่มาขันแม่นพ่อพบหน้าและเสร็จหนูแท้ๆคำว่าคำจ้าเมื่อวานหัวป่าเมื่อมีแนวยากน้องอยากได้ ก็จากจะสิก็มีแต่แนวยากฟังน้องละอึกละอังหัวใจแท้นอ ซ่าฮิ ว่าข้าคือมาบ่เฮ็ดจังสิหูใจสตรีหูใจพันไรยา ว่าคนเฮามันดีแท้ละขึ้นไปขึ้นมาละป่าผัวสบา ป่าสบาป่าสบา
ศิลปินเลี้ยงหมู เห็นเป็นคู่ดนตรี เพิ่นเป็น The Man Family แต่เป็นหนี้บ่เศร้า ทาวอนแดนไกล ถ้าไปไปหาบ่ผิดหวัง ไปปรึกษาเรื่องหมู มีความรู้ทุกอย่าง ถ้าไปปรึกษาเรื่องตัง อย่าไปหวังน้ำเพลิน
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาช่วงต่อจากนี้ไปนะครับพบกับศิลปินนะครับมาจากรายการ ตีสิบช่วงดันดารานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับลังตีสิบหรือลังพันไทยครับ
ช่วงนี้ก็อยู่กับนักร้องชายที่หน้าตาดีเซ็กซี่นะครับในค่ำคืนนี้นะฮะ
โหมันหน้าตาดีจังเลย
หยุดเถอะนะไม่ต้องมาโล อาปากมองก็เห็นลิ้นไก่ เธอเห็นฉันโง่นักหรือไง เธอไปไหนฉันก็พอรู้ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะครับช่วงนี้ก็อยู่กับนักร้องชายที่นะครับหน้าตาดี
โอ้
นะครับแล้วก็เซ็กซี่ด้วยนะครับผมใครคิดว่าผมเซ็กซี่แต่งตัวดูดีขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ตรงไหนวะ โอ้ ยังมีคนชอบของแปลกเว้ย
เห็นไหมตาถึงกันทุกคนต้องขอโหวตสักนิดนึงใครคิดว่าผมแต่งตัวโคตรทุเรศเลยขอเสียงโห่ครับ
เออ
เห็นไหมไม่มีเลยนะครับผมมองหน้านักร้องนะครับอย่ามองแต่เป้านะครับผม
เออ
คนเราแข่งเรือแข่งพายแข่งก็ได้แข่งบุญวาสนานี่คงแข่งกันลำบากนะครับผมอันนี้ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบ้านจนนะครับผมบ้านจนนะครับตอนเด็กไม่มีของเล่นนะครับ
เออ เออ แล้วไง อ๋อ
เล่นอยู่อย่างเดียวนะครับผม
แล้วก็บ่นแล้วก็บ่นว่าไปไหนที่มาไหนที่น้ำมันแพงก็มึงบรรทุกหนักเนี่ย เออ
นะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ร้องเพลงนี้แล้วกันนะครับร้องได้ชิคร้องนะครับเพลงนี้ร้องไม่ได้ก็ไปขี้ไปเยี่ยวกันก่อนนะครับผม
เออดีเว้ย สักหนึ่งผลงานเพลงครับ
อ้าวใครชอบเพลงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับผม มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำเอ้าหลับตาลงก็เห็นแต่ป้ายนะเธอกี่เช้าขึ้นมาก็จะว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
โอ้ โอ้ เออ เออ
อยากมีเธออยู่เคียงข้างไอ้แต่เป็นคนรักก็สุดตลอดชีวิตไม่คิดเองไอ้แต่บุตรเดียวที่ใจฉันเห็นว่าใจแต่ยังไม่มีผู้ใดในใจกันทุกโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย
เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อเฮ้ยเนื้อ อืม มันตอแหลได้อีกเว้ย
จะคิดยังไงกับฉันสุดเสียงนะครับ โอ้โหวันนี้นะครับพลาดพลาดไปนิดนึง
ฮะ
ไม่ได้เอาเพลงตัวเองมาร้องด้วยนะครับผมอยาก
มีเพลงด้วยเหรอ
อยากจะร้องเพลงของตัวเองบ้างอาจารย์ขอสามชาติสักนิดนึงไหม
อัลบั้มส่วนตัว เชอะเฮ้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  แล้วมึงจะร้องได้หรือยังเนี่ย เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ได้บอกว่าจะร้อง
อ้าว
นะครับผมขอสามชาติเฉยผมบอกว่าผมร้องเพลงผมเหรอ
แล้วเมื่อกี้ใครบอกบอกอัลบั้มผมมี
อะไรผมมีผมขอสามชาติ
อ๋อ ขอสามชาติเฉยๆมือกองผิดเขาขอสามชาติ
ผมบอกว่าผมจะร้องเพลงผมหรือเปล่า อ่ะมีอีก
เหรอ
อาจารย์ขอสามชาติ
สามชาติ เฮ้เฮ้เฮ้อ่ะมึงร้องไปเดี๋ยวกูเต้น เชื่อ เฮ้
เดี๋ยวขอเต้นด้วยได้ไหม
เฮ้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 เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องไอ้ไอ้เนื้อเนื้อเนื้อเฮ้ยเนื้อ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเอามาพาดแดก
โอ้โห โอ้รู้สึกว่าเต้นไปเต้นมาเนี่ยรู้สึกว่า มันจะเอียงข้างนะครับผมขออนุญาตจัดระเบียบสังคมสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเคไหมครับโอเคขอเสียงปรบมือดังๆครับผม ฝั่งนี้โอเคไหมครับโอเคขอเสียงปรบมือดังๆครับ <laughs> ไม่โอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมเป็นคนต้องยินนะครับคุณพี่ไม่ต้องหัวเราะดังขนาดนั้นได้ยินนะครับผมเดี๋ยวชุดนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับพวกพี่ทั้งคืนเลยนะครับอยู่ตรงนี้ทั้งคืนเลยเพราะว่า หม่อมเจ้า กิจภูนาถอ่าหรือว่าพ่อกิจของผมนะครับบอกว่าวันนี้ลูกเอ๋ย มึงเอาตังไป สองร้อยพอนะ มาจากลังสิตมึงเอาไปสองร้อยมึงอยู่กับพ่อทั้งคืน
โม
เหมาแท็กซี่มา หมื่นแปดพัน นะครับผม อันนี้ผมก็ต้องกราบขอเอ่อขออภัยด้วยนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับวันนี้อาจจะแต่งตัวไม่สุภาพนะครับเพราะว่ารีบไปสักนิดนึงนะครับปกติผมจะแต่งตัวดีกว่านี้จะใส่สูทผูกไทนะครับผม
เหรอ
นะฮะปกติอยู่ที่บ้านนะครับหม่อมย่าจะสอนมาดีว่าการเดินการเหินเดินอย่างไร
โอ้ เออ
กินข้าวอย่างไรนะครับเวลาผู้ใหญ่อยู่นั่งอยู่จะทำอย่างไรเวลาจะเดินไปทานข้าวพูดกัน
เออ ทำยังไง
หม่อมย่าตบปากเลือดไหลเลย
โอ้
อันนี้เรื่องจริงนะครับกิริยามารยาทที่บ้านจะสอนมาดีมากนะครับผมทุกอย่างคือจะสอนมามาหมดเลยนะครับผม
นะ เฮ้ย
อะไร
มึงทำอะไรเนี่ย
คัน
เอาขันก็ไปเกาข้างในสิ
เอ่อคันบี้
โอ้โห
สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษอยู่ไหมครับขอเสียงสุภาพบุรุษหน่อยเร็ว เวลาคันนะครับเวลาคันนะครับอย่าเกานะครับ ถ้าเกาปุ๊บแผลถลอกติดเชื้อได้นะครับผม